สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ กลายเป็นประเด็นดราม่าจากไลฟ์สดที่ผ่านมา และเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องลีโออธิปได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ทันที โดยจะมีใจความจากโพสต์ล่าสุดดังนี้นะครับ ครั้งหน้าถ้าไลฟ์แล้วห้ามทำอีก ยังมีคนฝ่าฝืนจะไม่ไลฟ์แล้วนะครับทุกคน เพราะมีบางคนที่ดูไลฟ์แล้ว ไม่ทำตามที่ขอ ผมเสียใจ แม่แม่น่ารักเยอะ มากๆ แต่คนไม่น่ารักมีคนสองคนปลออย่าหาทำกลายเป็นข้อความที่หลายคนสงสัยว่าน้องลีโอได้โพสต์ถึงใคร ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูในโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอได้เลยนะครับ โดยน้องลีโอยังได้ไปคอมเมนต์อีกด้วยว่า ก่อนไลฟ์สดผมได้แจ้งว่าห้ามตัดคลิปผมไปลงทุกช่อง ดูเหมือนว่าไม่ฟังกันเลย ถ้าลบได้ขอให้ลบนะครับ หากคุณผู้ชมดูในคอมเมนต์แล้วมีหลายท่านนะครับ รอชมการไลฟ์สดในครั้งนี้ของน้องลีโอ และเข้าใจน้องลีโอ ตั้งใจไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และน้องลีโอนะครับ ได้แจ้งตั้งแต่เริ่มต้นการไลฟ์แล้วนะครับคุณผู้ชม คือทุกคนที่เป็น FC แฟนคลับของน้องลีโอ ต่างรักและเป็นห่วงน้องลีโอ และต้องทำตามกฎกติกาที่ได้แจ้งปัญหาก็จะไม่เกิดนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ